หัวฮ่าฮ่าฮ่าหัวฮ่าฮ่าฮ่า ไฟมิดมือตบทอง มีมือตบยาง หัวฮ่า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 เอะเอะเอะ ฝั่งนั้นไม่มีคนก็เสียโจรนะสิ หัวฮ่าฮ่าฮ่า หัวฮ่า หัวฮ่าฮ่าหัวฮ่าฮ่า
ทำ
ไอ้นี่มันชอบแกล้งเพื่อนแล้วทีนี้มันก็ไปตบใคร ก็เลยแก้แค้นอือ
เต้นสิลูก
โอ๊ะโอ๊ะ เดี๋ยวเตะหงายเลย
เต้น
ไอ้นี่มันมีมือตบทองเอาไปกลัวทำไมแล้วก็มี
เตะหงายเลยนะคว่ำเลยนะ
วี วี
เต้นเร็ว
วีวีวะ โอ้แหลกเลยสงสัยพอถ่ายคลิปด้วย หัวฮ่าฮ่าฮ่าหัวฮ่าฮ่าฮ่าหัวฮ่าฮ่า หัวฮ่าฮ่าหัวฮ่าฮ่า จึ๊บ หัวฮ่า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  หัวฮ่าฮ่าฮ่า ฮึบ สะพานไม่มีใครไป ชื่อหาย
เป็นอะไร ไอ้จ้อย ไอ้จ้อยย่ำอยู่ได้ไอ้จ้อย
เต้นอะไร
ไอ้จ้อย น้อย
<laughs> แม่สินตั้งชื่อให้น้องใหม่ว่าไอ้จ้อย จากเปเปอร์กลายเป็นไอ้จ้อยไปแล้ว <laughs> เล่นอุตส่าห์ตั้งนาน ไอ้ เราต้องโดนสักทีมะ <laughs> ไปเล่นใหม่ซะ โอ้ฮะฮะ โชว์เหรอโชว์เหรอ คนอื่นก็มีอย่างวะเอานี่แทน อา อาเอออาอุ อูอีอา อูอีอา คอยต้องเล่นใหม่อีกแล้วใช่ไหม นี่ อูอีอาอูอีอา อูอาอีอาอูอีอา อูอาอีอาอู มือล่ำหน ว้า ออกบ่ได้ เอ๊ะ ออกบ่ได้ ออกต้องได้ตัวเองใช่ไหม ถึงจะออกได้
โอ้ยเป็นบ้าอะไรเนี่ย
อยากได้ เป็นอะไรคะ จะขึ้นดีๆก็ไม่ขึ้น เออ ก็จริง เฮ้ย ทางลัดลัดจริง ลัดก็ลัดอะ ลัดละเลง จื้อ ไม่น่าเลย ผิดที่เราเนี่ยแหละ ไม่ได้ผิดที่เพื่อน ไม่มีตรงอื่นแล้ว ไอ้ยะ ตรงนั้นมันลงล่างนะเว้ย แถวนี้มีไหมแถวนี้ เฮ้ย ไม่เอาขึ้นยาก ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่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 า อ่าฮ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 ่า ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า หัวเฮ แง่แง่ I love, I love you. I love, I love, I love, I love. ทำไมมันถึงได้เป็นอย่างเงี้ย สวิง เกมอะไรดีนะ ไม่เอาเกมเดิม กับปูชิโนอาซาซิโน
ล่วง
EP 2 จ้า